ข่าวดีค่ะ สำหรับใครนะคะ ตอนนี้อยากทำออนไลน์ อยากมีรายได้ทางออนไลน์นะคะ โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะ ชีวิตทุกคนก็จะย้ายไปที่ออนไลน์กันแล้ว แล้วตอนนี้พี่ขวัญก็มีแอปพลิเคชัน Eat24Mall นะคะ ที่มีช่องทางรายได้มากกว่า 13 ข้อรอคุณอยู่นะคะ ไม่เพียงแค่คุณขายสินค้าอย่างเดียว คุณยังมีเรื่องการลงทุนเรื่องเหรียญนะคะ เหรียญคริปโตตรงนี้นะคะ มาช่วย support ในระบบด้วย เพียงแค่คุณรายงานพี่ขวัญนะคะ รายงานตัวกับพี่ขวัญลงทะเบียนไว้ แล้วก็บอกพี่ขวัญ พี่ขวัญจะนำพาคุณไปสู่การเรียนรู้หรือว่าอัปเดตตัวคุณนะคะ ให้มีความสามารถมากขึ้น มันไม่มีการเรียนรู้แบบนี้ในโรงเรียนหรือว่าในมหาลัยนะคะ นี่คือเราจะสอนกันโดยประสบการณ์จริงนะคะ ถ่ายทอดด้วยจิตใจที่เป็นการให้กันจริงๆนะคะ ยังไงก็กดลิงก์ใต้โปรไฟล์พี่ขวัญหรือว่าไปติดต่อหลังบ้านสีเขียว หรือลงทะเบียนได้เลยนะคะ อยากเห็นหน้าตาแอปก็กดช้อปปิ้งออนไลน์ดูนะคะ เรามีสินค้ามากมายอยู่ในแอปของเราที่สามารถทำเงินให้กับคุณได้เลยทันทีนะคะ 5-17% การซื้อผ่านลิงก์คุณจะมีรายได้ตรงนั้นนะคะ กดลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลย